สวัสดีครับ ผมโชคตาบูผู้รู้คำใต้ ฝึกพูดกันได้สบาย และเข้าใจความหมาย ของคำใต้ในแต่ละคำ สวัสดีครับ วันนี้ จะมานำเสนอคำใต้คำว่างบ อีกครั้งนะครับงบ คำนี้จะแปลว่าแอบครับ มาดูประโยคตัวอย่างครับ อ่ะบูซูอย่างยบเลย อีกครั้งนะครับอ่ะบูซูอย่างยบเลย ประโยคนี้จะแปลว่า พวกเธอ อย่าแอบฉันนะ อีกครั้งครับพวกเธออย่าแอบฉันนะ ก็ลองฝึกไปพูดกันดูนะครับ เผื่อใครจะจีบสาวใต้บ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe สับขีมิน สับดีปลี ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และฝากติดตาม คลิปหน้านะครับว่าผมจะมาสอนคำใต้คำไหนอีกครับ สวัสดีครับ ผมโชคตาบูผู้รู้คำใต้ ฝึกพูดกันได้สบาย และเข้าใจความหมาย ของคำใต้ในแต่ละคำ